ใครสายตายาวอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านคลิปนี้นะครับ ใครที่มีปัญหาสายตายาวนะครับผมต้องขับรถด้วยดูจอคอมด้วยอ่านหนังสือเล่นมือถือด้วยนะครับผมแนะนำนะครับแว่นตารุ่นใหม่เลยทรงสปอร์ตนะครับมาพร้อมกับเลนส์ progressive ไร้รอยต่อ เลนส์ progressive ไร้รอยต่อมันดียังไงนะครับผมมันดีในส่วนของมันสามารถใส่มองไกลได้นะครับใส่ดูจอคอมได้ดูระยะนะเนี่ยมันมีระยะกลางดูคอมแล้วก็ระยะใกล้อ่านหนังสือเล่นมือถือ นะครับแว่นสายตายาวเลนส์เดียวเนี่ยมันต้องมองลอดแว่นนะถ้ามองไกลมันจะเสียบุคลิกแต่ตัวนี้ไม่ต้องเลยนะครับออกแดดเป็นกันแดดในตัวด้วยครับ ออกแดดนะครับเลนส์จะเปลี่ยนเป็นสีเทาดำเลยนะครับรุ่นนี้นะครับ ดีไซน์เท่มากๆเลยนะครับโอ้โหแบบมันกรอบแว่นนะครับผมทรงสปอร์ตด้วยนะครับผมขาแว่นนะครับผมเป็นอลูมิเนียมอลลอยรีดบางนะด้านหน้านะครับเป็นวัสดุ TR90 สีจะออกด้านๆผู้ชายใส่เท่มาก ให้ดูนะครับดูช้าๆชัดๆเลยนะครับกรอบแว่นนะครับยืดหยุ่นใส่สบายคืองานสวยมากดูนะครับปลายขานะครับปลายขาด้านในนะครับเขาจะทำเป็นเหมือนคล้ายๆตีนตุ๊กแกมันสามารถเกาะโอบกระชับนะครับแล้วก็หุ้มด้วยซิลิโคนนะครับผมทำให้ไม่บีบขมับเลยนะครับรุ่นนี้ คือดีไซน์สวยมากแล้วดูแป้นจมูกนะครับเนี่ยปกติเนี่ยถ้าแป้นติดแบบนี้นะครับผมจะไม่ค่อยแนะนำให้ใช้เลนส์ progressive นะแต่ตัวนี้นะครับมันเสริมแป้นขึ้นมานะครับให้มันสูงขึ้นนะครับใส่เลนส์ progressive ได้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผมกรอบแป้นยืดหยุ่น โหแต่ทรงสวยจริงๆนะครับเนี่ยสีดำขาแดงที่ผมใส่อยู่จะเป็นสีดำนะจะเป็นสีเทานะครับตัวนี้เป็นดำเทาดำเทานะครับ ตัวนี้จะเป็นสีเทานะครับมี3สีให้เลือกเลยนะครับผม โอ้สวยมากใครไม่ทราบสายตายาวตัวเองนะครับแต่มีอาการมองไกลปกติอ่านหนังสือตัวเล็กไม่ชัดลูกค้าเม้นอายุมาได้เลยนะผมมีวิธีเช็คสายตายาวตามอายุคร่าวๆให้นะครับใส่ชัดก็ตาเปล่าแน่นอนนะครับ